สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขหลังหวยออกล่ะค่ะ ตัวเลขงวดนี้ กระแตกนำกันหลายสำนักค่ะ เกลำไยก็บ่ได้ปล่อยหลายสำนักดอก ปล่อยหน่อยๆแคนๆล่ะค่ะ เข้านำกันหลายสำนักอยู่ค่ะ ตัวเลขที่ปล่อยมางวดนี้ค่ะ งวดนี้ก็ได้ปล่อยนำกัน ช่วงแรกๆ คลิปแรกตั้งแต่ต้นงวดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขชุดแรกเนาะค่ะเนาะชุดแรก สรุปชุดแรกค่ะ ชุดแรกของเกอุดรล่ะค่ะ เกอุดร เกอุดรกับเข่า หนึ่งหกล่ะค่ะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะเต็มเต็มล่ะค่ะ ตรงเพิ่นเน้นให้วงกลมให้พร้อมล่ะค่ะ หนึ่งหก หนึ่งหก วิ่งหกค่ะ วิ่งหกกับหนึ่งจับคู่มาให้หนึ่งหกเข่าตรงๆค่ะ งวดนี้เกอุดรก็แตกอีกล่ะค่ะ แต่จะเป็นเป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ ตัวเลขเข้ากะ เล่นล่างเล่นบนได้ค่ะเพิ่นคำนวณมาให้เป็นชุดบน แต่มันไปออกล่างค่ะ หนึ่งหกหกหนึ่งค่ะ ของเกอุดร ค่ะ สุดโค้งสุดท้ายเกอุดรเพิ่นกะ เกอุดรก็ยังเน้นย้ำหนึ่งหกคือเก่าล่ะค่ะ ตัดออกมาให้ หนึ่งหกกับ หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะหกเจ็ด เกือบเป็นเจ็ดเก้าล่ะค่ะถ้ามันเลขหกกับหัวก็สิเก้าเจ็ดค่ะ ถ้า ตัวเลขก็เป็นไปได้ล่ะค่ะ แต่เพิ่นก็เน้นมาให้แล้วค่ะหนึ่งหกหกหนึ่ง วิ่งหกเข้าเต็มเต็มล่ะค่ะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ยังเน้นย้ำมาให้ค่ะ ของเกอุดร ค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นของหลานสาวเมืองนอกเนาะหลานสาวเมืองนอกวิ่งล่างหกค่ะ ค่ะ ของเพิ่นมาล่างค่ะ วิ่งล่างหกเข้าเลขวิ่งเต็มเต็มล่ะค่ะ เลขวิ่งของเรา แต่เราไม่ได้จับคู่มาให้เนาะค่ะเนาะเราจับให้มาแตาสองหกค่ะ เลขวิ่งเราค่ะ เลขวิ่งเราก็แม่นค่ะ แม่นตลอดแม่นทุกงวดค่ะ แต่ก็จับคู่มาให้บ่แม่นค่ะ บ่เป็นหยังค่ะงวดหน้าเฮาจับคู่ใหม่เนาะค่ะเนาะเลขวิ่งหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ ค่ะชุดนี้ก็จะเป็นของเซียนนอนหน้าล่ะค่ะเซียนนอนหน้าเนาะ วิ่งเลขวิ่งเก้าบนของเราล่ะค่ะ เลขวิ่งเข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะวิ่งบนเก้าวิ่งล่างหนึ่ง เลขล่างแล้วจับมาให้หาหนึ่งค่ะ หกหนึ่งก็สิพอดีพอดีค่ะขึ้นแต้มหนึ่งแล้วก็วงกลมให้พร้อมล่ะค่ะวงกลมแล้วให้มาหนึ่งเก้าเนาะ หาหนึ่งค่ะมันออกหกหนึ่งค่ะขึ้นแต้มหนึ่งพอดีค่ะเลขล่างวิ่งล่างหนึ่งวิ่งบนเก้าแม่นค่ะแม่นทั้งบนทั้งล่าง จับคู่มาให้เก้าสี่เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะแตก เจ็ดเก้าเต็มเต็มล่ะค่ะเลขของเรา อย่าลืมอย่าพลาดด้วยค่ะเด้อของเซียนนอนนาเนี่ยก็สุดยอดค่ะบ่ว่าสิเป็นลาวหรือเป็น รัฐบาลเนาะค่ะเนาะเอาแล้วจากคลิปนี้เราก็จังคอยไปตามต่อเล่าของเซียนนอนนาล่ะค่ะเซียนนอนนา มื้อแลงก็ให้ได้เฮนำกันอีกเนาะค่ะเนาะหากท่านได้พลาดคลิป งวดของรัฐบาลค่ะเดี๋ยวไปตามต่อเล่าของเซียนนอนนาค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขเกลำไยล่ะค่ะบ้าน ตามความเว้าที่เว้าให้ฟังล่ะเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่สองสองหกค่ะ ทับสิบห้า ถ้ามันขึ้นแต้มหนึ่งก็สิพอดีเนาะค่ะเนาะสองหกบ้านเลขที่ ขึ้นมาเพิ่นมาหนึ่งเจ็ดค่ะขามหนึ่งหกไป ขามเลขหนึ่งหกค่ะมีแต่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด มันออกหนึ่งหกค่ะ บ้านเลขที่ที่ เกลำไยเว้าสู่ฟังล่ะค่ะสุดนี้ก็พลาดไปค่ะแต้มหนึ่ง ชุดนี้ชุดเต็มของปูขุนค่ะชุดเต็มปูขุน ชุดเต็มปูขุนกับเข่า หกหนึ่งล่ะค่ะหกหนึ่ง หกหนึ่งชุดเต็มค่ะ ตัวเลขชุดเต็มเราเนี่ยก็เข้าทุกงวดล่ะค่ะแต่จะเป็นตัวใดเฮาก็ พิจารณาเบิ่งเนาะบางเทื่อก็อยู่ในวงกลมล่ะค่ะอันนี้คือชุดเต็มค่ะ ชุดเต็มปูขุน ค่ะ แต่นี่ชุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะชุดล็อกเงินล้านปูขุน วงกลมให้บนค่ะ วิ่งเก้าค่ะเด่นเก้าเข้าเต็มเต็มค่ะ ชุดล็อกเงินล้านปูขุน ล่าง มีแต่หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะบ่มีหกหนึ่งค่ะเลขล่างเรา ค่ะหนึ่งกับเจ็ด ก็ใกล้เคียงกันเนาะเลขหนึ่งเลขเจ็ดแต่ของเราเขาเก้าเจ็ดล่ะค่ะเก้าเจ็ดบนค่ะของปูขุนสุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะ สุดล็อกเงินล้าน อันนี้ก็จะเป็นชุดต่องวดของเราล่ะค่ะเราก็มีหลายชุดเนาะ เราก็เน้นมาให้คือเก่าล่ะค่ะ เน้นมาคือเก่าล่ะค่ะชุดล็อกเงินล้านเราเลขสามตัวที่เราเลี่ยงไว้ให้ค่ะเลขเคียง เจ็ดแปดเก้า เลขมันออกเก้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่อยู่ในนี้ล่ะค่ะเราเอามาจับให้ เจ็ดเก้าค่ะ เก้าเจ็ดค่ะ เลขเก้าเจ็ด เลขสามตัวมันออกเก้าเจ็ดเก้า อันนี้ก็คือเก้าเจ็ดค่ะ ออกตัวกลับของปูค่ะห้าเก้าเจ็ดค่ะ เลขสามตัวเรา เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ เลขปูขนล่ะค่ะ ปูขนค่ะ ถือว่ามาแม่นอยู่ค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะของเรา สามสูตรเข้าหมดค่ะ อยู่ในเลขตัวเดียวค่ะ อย่าลืมสังเกตตัวเพิ่นเน้นให้ค่ะ ของปูขน สุดนี่ก็จะเป็นเลขมิถิมาล่ะค่ะ เลขมิถิมาจากหนองคายเนาะ เลขมิถิมาจากหนองคาย เจลำไยก็เขียนวันที่ผิดจากสิบเจ็ดเขียนวันที่สิบหกมันก็มาออกหนึ่งหกล่ะค่ะ เอาค่ะ หนึ่งหกแน่นี่มีค่ะ เราเลขวิ่งหกค่ะ วิ่งหก แต่มันจะเป็นเลขล่างเนาะ จับบน เลขบนเลขล่างค่ะ เจ็ดแปดหกค่ะเก้าแปดหนึ่งค่ะ มาไก่เคียงอยู่ค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัวมันออกเก้าเจ็ดเก้า ลักลอยก็มาเก้าอยู่ค่ะ แต่มันเป็นเก้าแปดหนึ่งค่ะ เลขสามตัว ชุดนี้ก็จะเป็นของอิสราเอลค่ะ อิสราเอลปล่อยตั้งแต่ต่องวดพุ่นละค่ะ ปล่อยต่องวดมาก่อนโมเลยค่ะ เกลำไยปล่อย ต่องวดเลขสามตัว หกเจ็ดแปดเนาะ เลขสามตัวร่องหกหนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งหกแปดค่ะ จับมาให้หนึ่งหกค่ะ เด่น หนึ่งหกหกหนึ่ง ค่ะ เข่า แตกอีกละค่ะงวดนี้ของอิสราเอล ค่ะ อันนี้ก็จะมีแต่หนึ่งเก่าเนาะบ่แม่นเจ็ดเก่าค่ะ ถ้าแม่นเจ็ดเก่าพอดีค่ะ วิ่งเจ็ดอยู่ เราวิ่งเจ็ดวิ่งหนึ่งค่ะ เลขวิ่งก็อยู่ในนี้ล่ะค่ะ ถือว่าเลขวิ่งนี่ก็เข่าทั้งหนึ่งทั้งหกล่ะค่ะ จับคู่มาให้แตกหกหนึ่งอีกคือเก่าล่ะค่ะหนึ่งหก ตัวเน้นเนาะเน้นชุดแรกล่ะค่ะชุดต่องวด ชุดแรกของเราเลยล่ะค่ะ อิสราเอล ชุดนี้ก็จะเป็นเลขพ่อโตล่ะค่ะพ่อโตเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์ห้า ค่ะเลขเล่าก็มาคักอยู่ค่ะเจ็ดห้าเจ็ดหก เลขหกกลับหัวลงเนาะถ้ามันเอาหัวขึ้นเป็นเจ็ดเก้าก็แตกเต็มๆล่ะค่ะเลขพ่อโตหนาค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดหก แตก ซ้ำเจ็ดเก้าล่ะค่ะกลับหัวขึ้นอย่าลืมบัด งวดหน้าเฮาก็บ่ลืมเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันกันไว้ค่ะเพื่อไว้ ชุดนี้ก็เป็นเลขของปู่ตาผาขาวล่ะค่ะ ปู่ตาผาขาวก็เน้นคักแน่ล่ะค่ะ เลขเล่ามาลักเก่าล่ะค่ะ มาเก่า เลขเบิ่งอยู่ทั้งบนต้นไม้ก็จะมาเก่าล่ะค่ะ หนึ่งเก้า เก้าเก้า เก้ากับหกก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ เพราะมันจับเหล่นค่ะ เลขปู่ตาผาขาว ถ้ามันเข้าเลขบนกะ เก้าเจ็ดเก้าเนาะของปู ค่ะ ถือว่าเลขเราก็มาลักเก่าอยู่ค่ะ เลขปู แต่ มันก็อยู่กับดวงผู้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ไปเบิ่งซองตัวเลขอยู่ต้นโพก็สิเห็น บ่คือกันคือว่าล่ะค่ะ ตัวเลขก็เป็นไปได้ อันนี้จะเป็นเลขเก๋ใหญ่ เลขลับมาล่าสุดล่ะค่ะ ก็จะมีแต่หนึ่งหาค่ะ หนึ่งหา แต่เลขมันออกหกหนึ่งเนาะ ค่ะ ขึ้นไปแต้มหนึ่งล่ะค่ะ ขึ้นไปแต้มหนึ่ง แต่ขึ้นไปแล้วมันก็เป็นเลขกันคือเก่าล่ะค่ะ เราก็บอกมาอยู่ว่า มันกัน ก็เลยลดลงมาเป็นหนึ่งหาค่ะ ตัวเลขงวดนี้ ค่ะ ตัวเลขก็ได้เบิ่งน้ำกันหลายสำนักแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งน้ำกันหลายสำนักหลายอาจารย์แล้ว อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตัวเลขปูขนเพิ่นก็เน้นวงกลมให้อยู่ค่ะ งวดหน้ามาตามต่อกันอีกล่ะค่ะ อย่าลืมว่าถ้ามันหลายตัวเราก็เบิ่งเอาตัวอยู่ในวงกลมก็ได้ค่ะ เบิ่งเอาตัวในวงกลมเนาะเพิ่นได้เอามาให้ชุดแรก ชุดแรกก็คือชุดแรกล่ะค่ะ เน้นมาแล้วคัด พิเศษมาแล้วค่ะ อันนี้คือของอิสราเอลคือกันล่ะค่ะ อิสราเอลเนี่ยก็ชุดแรกล่ะค่ะ ชุดแรกนี่ก็ถือว่าเน้นมาแล้ว เก่งคักแล้ว วงกลมให้เรียบร้อยล่ะค่ะ ตัวเก่งตัวแม่นเนาะ สุดโค้งอาจจะ สุดโค้งอาจจะลุยไปค่ะ สุดโค้ง สุดแรกนี่ก็ถือว่า โอเคอยู่ค่ะ สุดแรก อันนี้ก็จะเป็นชุดของเกอุดรค่ะ เกอุดร เกอุดรมา เต็มเต็มล่ะค่ะ สี่คู่โค้งสุดท้ายเนาะ สี่คู่โค้งสุดท้าย เน้นให้พร้อมเรียบร้อยละค่ะ หกเจ็ดค่ะ ถ้ามันกลับหัวขึ้นก็จะพอดีค่ะ เจ็ดหกเจ็ดเก้า ค่ะ ตัวเลขก็อยู่นี่ละค่ะ ได้เต็มเต็มละค่ะ ถ้ามันจับไว้เนาะ ถ้าเพิ่นบ่กัน แนวทางตัวเลขเพิ่นก็ให้มาอยู่ค่ะ ถือว่าคัดพิเศษมาให้แล้ว ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้องวดหน้าเฮามาตามต่อกันอีกล่ะค่ะ คลิปนี้เก๋ลำไยบ่มีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ